ถ้ำปลาอุทยานแห่งชาติถ้ำปลาน้ำตกผาเสื่อ อำเภอเมืองจังหวัดแม่ฮ่องสอนครับ ก็อาศัยช่วงวันหยุด สิ้นปีนะ มาเที่ยวมาถ่ายคลิป ให้พ่อแม่พี่น้องได้รับชมนะจริงก็เอามอไซค์มานั่นแหละแต่ว่าไม่ได้ทำแนว biker นะฮะ เพราะไม่มีกล้องติดรถนะเดี๋ยวรถจะ ปิ้นคว่ำนะ <laughs> เราเดินทางด้วยคันนี้นะฮะ ก็พาไปดูสิ ว่ามันเป็นยังไง อ่าน ที่กล่าวมาถ้ำปลานั่นแหละมันเป็นยังไงพาพ่อแม่พี่น้องไปรับชมสินะ ก็สวัสดีปีใหม่นะฮะ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Action Major อีกครั้งหนึ่งนะครับ มันเป็นยังไงนะถ้ำปลาคือปีที่แล้วเราก็เที่ยวแม่ฮ่องสอนนั่นแหละแต่ว่าเราเที่ยว เป็นปายแคนยอนนะครับ ปีนี้ก็ เปลี่ยนเปลี่ยนที่ใหม่ที่เรายังไม่เคยมาเที่ยวนะครับ ก็สูงอยู่นะภูเขา นะฮะ อันนี้ป้ายเขามีบอกนะ ถ้ำปลา อุทยานแห่งชาติ ถ้ำปลาน้ำตกผาเสื่อนะครับ อ่า ตรงบริเวณนี้มีเป็นร้านค้าร้านขายนะครับ
ขายของกินต่าง
เออขายของกินต่างๆยังไม่ทราบเลยว่า เขาเก็บ ค่าบริการอะไรหรือเปล่าเพราะเราเพิ่งเคยมานะ ปีที่แล้ว คือเราผ่านเส้นทางนี้ตอนกลางคืนพอดี ก็เลยไม่เห็นนะ อ๋อถึงสี่โมงครึ่งนะครับ เปิดให้บริการ <laughs> ถึงสี่โมงครึ่งตอนนี้
ๆสี่โมงกว่า
โอ้ สี่โมงเย็นก็ได้อยู่เนาะ มันเป็นยังไงถ้ำปลาโอ้มีค่าบริการนะครับ มีค่าบริการตรงนี้ด้วยไปไป ก่อนที่เขาจะปิดปะ อืม มีขายอาหารปลาด้วยเนาะ
เอาไหม
<laughs> เอาไปไปไปหาเจ้าหน้าที่ก่อน ด่านเก็บค่าธรรมเนียมไป ก่อนที่เขาจะปิด นะ อืมนะฮะ มีขายอาหารปลาด้วยอ่ะ โอ้ครับ
ฝาง
ถ้ำปลา Fish Cap
เข้าไปเลยว่าจะ
ออกเข้าไปเลยโอ้ขอบคุณครับขอบคุณครับ อึบ
อืมพวกนี้มีลำไยอยู่จ้ะ
โอ้ตรงนี้มีแม่ค้าขายอาหารปลาด้วยเด้อ เนาะ ขายที่อย่าเอา อาหารไปให้ปลานะครับเปิดก็มีขายเนาะ เอ้า เขาถามว่าเราอยู่ที่ไหนอยู่อำเภอฝาง บอกเก็บนะซื้อค่าบริการ คืออะไร มันเป็นจังใดทำไมไม่เก็บ <laughs> มันด้วยบรรยากาศเนี่ย ดอยนี่ก็สูงมันเป็นดอยหินส่วนใหญ่ดอยหินก็จะมีถ้ำนะครับเป็นปกตินะ ตรงนี้เป็นศูนย์บริการนักท่องเที่ยว กล้องมันมืดนะครับ ไม่ดูละไม่ดูละไปดู ไฮไลท์เลย อ่า เป็นกล้องมือถือนะ กล้องมือถือระดับเรือลากนะไม่ใช่ระดับเรือธงสำนักงานถ้ำปลาครับสี่ร้อยเมตรนะพ่อแม่พี่น้องมาเดินตามมานะ มันใช้งานหลายปีเลยกล้องมือถือรุ่นเนี้ย มันเริ่มถ่ายอะไรมันก็เริ่มมืดๆละนะฮะ ผมมีร้านกาแฟด้วยพ่อแม่พี่น้องป้ายเขาบอกนะครับ เอามีลานกลางเต็นท์ด้วยดูป้ายไปด้วยนะเนี่ยเผื่อใครมาเที่ยวแล้วอยากรู้ว่าอะไรอยู่ตรงไหนนะครับไป ไป บรรยากาศร่มรื่นดีเนาะ ถ้ำปลาบรรยากาศร่มรื่นนะครับ แล้วขับมอไซค์มานะเห็นไบเกอร์ท่านอื่นเขามีกล้องติดรถด้วยว่ะ เออ ถ้ามัน เอ ช่องเรานี่มีคนดูเยอะก็มีกำลังใจจะซื้ออยู่ <laughs> อันนี้ก็ถ่ายเก็บ เป็นความทรงจำเฉยๆนะครับ แบบเรียลไทม์เลยนะ ไม่รู้จะทัน สะพานซูตองเป้หรือเปล่าจริงๆแล้วมีแผนนะครับว่าจะ มุ่งหน้าเข้าสู่จังหวัดตากด้วยนะครับ เอ่อ ไปทางไหนวะนี่ ทางนี้เนาะ มาถึงตรงนี้เขียนป้ายเฉยๆไม่มีลูกศร ตรงนี้เป็นร้านค้าสวัสดิการเด้อ สวัสดิการ มันเป็นยังไงทำปลา อ่ะไปเอาทำอะไรอ่ะ หาทางขยะโอเคมันหาทางขยะเนาะไอ้สาวน้อยเนาะโอ้เนี่ยเขา มากางเต็นท์นอนด้วยดิ เออ อะไร จมอะไรคนเดียวของเธอ โอ้ยถ่ายวิวไปนะ วิวสวยด้วย อ่า ก็มีนักท่องเที่ยวมาพักผ่อนกางเต็นท์ด้วยแต่เรา แต่เราไม่กางนะครับมันหนาวเดี๋ยวหาห้องพักดีกว่า <laughs> ไปไปไปเดินนำหน้าดิ เป็นผู้นำอะฮะ
สถานที่ท่องเที่ยว
อ่า
ถ้ำปลา
นะฮะ
นี่เนาะ
โอ้นี่เนาะ
มาดูย่อๆเนี่ย ฮัลโหล
อืม นี่เนาะ
เป็นตี้เป็นตี้ ถ้ำปลาน้ำตกผาเสือนี่เหรอ
น้ำตก ไม้กายอำเภอปางมะผ้า อ๋อนี่หมายถึงถ้ำอื่นๆหรือเปล่า
ผาเสือนี่เหรอ
สถานที่ท่องเที่ยวเนาะ
แต่เป็นรองเท้าเขาในของสูงสุดเลยทานปลา
เขาเหมารวมหรือเปล่า เหมารวมจังหวัดแม่ฮ่องสอนมีสถานที่ท่องเที่ยวอะไรบ้างหรือเปล่า
นี่ไง
อ่ามีขยะด้วยนะฮะ เมื่อกี้เดินไปหาถังขยะที่ข้างห้องน้ำไม่ได้เรื่องเลย
ไม่เจอ ไม่เจอ
ไปพาท่านผู้ชมไป
โอ้
สะพานปลาไว้พี่น้อง เนี่ยครับ
น้ำใสใส
สะพาน สะพานแขวนเนาะ โอ้น้ำใสเนาะ โอ้น้ำใสพ่อแม่พี่น้อง ใสมากเลยครับในน้ำ อ่า โอ้ ไหลมาจากไหนนี่ อืม สะพานโยกด้วย
ยกนิดนึงเนี่ย
อ่าสะพานแขวนนะกะไป ไปนำไป สี่ร้อยเมตรอ่ะ เออ ให้ชมบรรยากาศแบบเนี่ยแหละตั้งแต่ปากทางเข้าเนี่ยแหละครับ ใครขยันดูจนจบก็จะรู้ที่รู้ทาง ถ้าใคร ดูแล้วเบื่อ ยืดเยื้อจังเลย ก็ไม่รู้ที่รู้ทางนะครับ
ทางนี้
ถ้ำปลา
เลี้ยวแล้วก็เลี้ยว
มีป้ายบอกตลอดนะครับเขามีป้ายบอกตลอดเนาะ
เลี้ยวไปเลย
แล้วไอ้น้ำตกผาเสือนั่นคืออะไรอ่ะ
ไหน ต้องขึ้นไปทางบน
เหรอนั่นเขาบอกว่าอะไรเส้นทางศึกษาธรรมชาติ
ทำปลา
อ๋อนี่คือเส้นทางศึกษาธรรมชาตินะครับถ้าใครจะขึ้นทางนี้ก็คือไปดู ป่านั่นแหละแต่เราไม่ดูไปไปทำปลานั่นแหละ
จะไปดู ทำปลา
แค่เดินดุยๆมาแบบ ถ่ายมา ดุยๆแบบนี้ก็เจ็ดนาทีแปดนาทีแล้วเนี่ย
นี่ไงเจอแล้ว
อ๋อ
ปลา เนี่ยออกมาจากถ้ำ
เออปลาตัวใหญ่เนาะ
ใช่แล้ว ออกมาจากถ้ำอ่ะ
เออนี่ครับปลาตัวใหญ่เด้อ
เจอแล้ว
น้ำนี่มันไหลมาจากถ้ำหรือเปล่า
ใช่แล้วไหลมาจากถ้ำนู่น
ฮะ เนี่ยสะพานแขวนว่าไงพี่น้อง เออปลา ปลาอะไรนี่ ปลานิลปลาใน เนาะ ไป บรรยากาศมันดีแท้นี่
แต่ว่าลำน้ำสองสีกับเจ้า
ไหน
เนี่ยมันเขียนไว้เนี่ย ภู
Two Color River ลำน้ำสองสีอุ้ย เห็นเป็นสีเดียวนั่นแหละ
เออ
เอาไว้เดินไป สี่ร้อยเมตรทำไมไกลอย่างวะ เดินไปบนไปเนี่ยนะครับ
ต้องเดินไปเปิ้ลก็เดินไปนี่แหละ
พ่อแม่พี่น้อง
เดินไปไปเปิ้ล
นานๆลงคลิปทีนะครับ จะทำเป็นไบเกอร์มันก็ ถ่ายตรง นั้นนิดหน่อยถ่ายตรงนี้นิดหน่อย ไม่ได้ เจาะจง เออ เราเจาะจงเป็นสถานที่ดีกว่านะครับ ถ้าถ่ายเป็น biker เขาก็ถ่ายอยู่บนถนน เกือบร้อยเปอร์เซ็นต์อ่ะคนที่ทำคลิปแนว biker นะ ก็แนะนำเป็นเส้นทางนะครับ แหล่งท่องเที่ยวก็นิดๆหน่อยๆแต่เราจะเป็นแนะนำแหล่งท่องเที่ยวไปเลยบรรยากาศภายในแหล่งท่องเที่ยวไปเลยนะครับ ขี้เกียจ biker อ่ะ <laughs> ต้องมีเวลาจริงๆ แต่เรามีเวลาเฉพาะวันหยุดนะก็ทนดูๆเอาหน่อย ตรงนี้ป่าใช่ไหม เนี่ย เส้นทางศึกษาธรรมชาตินะ
ก็เจอแล้ว
อืม เวลาปิดเขาปิด สิบหกนาฬิกาครึ่งนะครับ
สี่โมงครึ่ง
สี่โมงเย็นนั่นแหละ อืมสี่โมงเย็นครึ่ง <laughs> เฮ้ยไกลนะเนี่ย เดินมาในสิบนาทีแล้วไอ้หนู
นู่นไง
เออ
นู่น
เออ เดินตามกันมานะพ่อแม่พี่น้อง ชมบรรยากาศไปเนี่ยบรรยากาศตรงเนี้ย อำเภอเมืองนะฮะตรงนี้เป็นเขตอำเภอเมืองแม่ฮ่องสอนละ อืม ปางมะผ้าก็มีอะไร มีถ้ำน้ำลอดนะครับ ถ้ำแม่ละนาเนี่ย แต่ขี้เกียจถ่ายแล้วถ้ำเพราะว่ามือถือมันถ่ายไม่ชัด เดี๋ยวก็ดูเสียลม ถ่ายที่โล่งแจ้งดีกว่าเนี่ย แน่นอน แน่นอนกว่า นักท่องเที่ยวไม่ค่อยเยอะนะ
เดินสบายสบายชิวๆ
เออวันนี้วันที่สามสิบธันวาคม สองห้าหกเจ็ด พรุ่งนี้จะเป็นวันสิ้นปีนะ พรุ่งนี้มีแผนมีแผนว่าจะ
บรรยากาศสวยมาก
จากอำเภอเมืองแม่ฮ่องสอนเนี่ย มุ่งหน้าตรงไปยัง จังหวัดตากนะฮะ ถนนหมายเลข หนึ่งศูนย์ห้านั่นแหละที่ผ่านน้ำตกทีมอโบนั่นแหละเดี๋ยวเก็บบรรยากาศมาให้ดูนะ ว่าเป็นยังไงน้ำตกทีมอโบ เพราะเราก็ ยังไม่เคยไม่เคยไปเที่ยวนะ ยังไม่เคยไปเที่ยว ก็คือไกลเนาะไกลปะ มันสิบเอ็ดนาทีแล้วเนี่ย
อืมเดี๋ยวก็ถึงแล้วนู่น
เออ
แป๊บเดียว
สี่ร้อยเมตรหรือ สี่พัน เมตรวะเนี่ย
สี่ร้อยเมตร
สี่ร้อยเมตรเนาะ ลำน้ำนี้จะ ไม่แน่ใจว่าไหลมาจากไหนนะเราเดินทวนกระแสน้ำขึ้นมานะตอนนี้ เออ ลำน้ำอะไรเนี่ย ไป ถ่ายรูปหน่อย หันหน้ามาหน่อย อ่า พามาเที่ยวที่ไหนตอนนี้
พามาเที่ยวถ้ำปลาจังหวัดแม่ฮ่องสอนนะคะ
เฮ้ยพูด
เชิญ
เสียงดังฟังไม่ชัดเลย
เชิญชมเลยค่ะ
อันนี้นี่คือเส้นทาง อะไร ชมธรรมชาติเมื่อกี้มาโผล่ตรงนี้ ทางเข้าถ้ำป่า โอ้โห
โอ้นี่ไง ปลา
ไหนอ๋อ
โอ้
นี่บ่
โอ้ตัวใหญ่ขนาด
โอ้ตัวใหญ่ดีเนาะ
โอ้ โอ้
ป่าอย่างมูเนาะ
ไม่รู้
ไปไป
สวยนะไอ้เนาะ
<laughs> อืม เออ บรรยากาศดี เอาถึงแล้วถึงแล้ว <laughs> อ๋อมีจำหน่ายอาหารปลาด้วยเนาะ ถึงแล้วถึงแล้วถ้ำปลานี่ ถ้ำปลาถ้ำปลา เออ เอาไป โอ้โห อากาศร่มรื่นไหม
อาหารสด
โห
โอ
ปลาอ้ย่างนี่
โมโหอ่ะปลาจักกะผมจะปลาจักกะจันเหรอใจปลาอย่างนี้
ปลาอะไรเนี่ย โหปลาตะเพียนสีแดง กับปลาพลวงสีฟ้าเนาะ โอ้ ครับโอ้นี่มี
จักจั่นนะคะ
มีขายจักจั่นด้วยเนาะ
แก้วไหมคะ
<laughs>
แล้วน้ำตกผาเสือนี่ไปทางไหนคะ
ไปทางช้างไทยนะครับ แยกเขาที่ช้างไทยนี่
อ๋อ
โอ้ต้องต้องออกจากนี่ไปก่อนนะครับ
เออออกนี่ไปก็เลี้ยว ขวาครับ
ขี่รถไปนะอ่ะ
ครับ
อ๋อบอกนึกว่าที่เดียวกันมาใจเนาะ
ใช่ครับ
อ๋อนึกว่าที่เดียวกัน
อ๋อครับครับ ขอบคุณครับ แปลว่า
อ๋อแยก
เอ๊ะน้ำตกผาเสีย ต้องไปอีก
นี่
เส้นทางหนึ่ง
ดู ออกมาจากถ้ำอ่ะ
อืม โอ้หลายแท้
เออ ปลาอย่างก็ชื่อหินพวงกะ
ปลาพวงอะไรไม่รู้นี่
ปลาหินพวง
เออ
นั่นเหรอจุดออกน้ำอ่ะ
คือเยอะแท้
น่ะ เจ้า ไปไปดูดูปลาล้างไปเลย
ไปไปไปดูถ้ำดีกว่าสรุปแล้วคือไปดูถ้ำดีกว่าเนาะ
ดูถ้ำที่ ปลาไหลออกมา
ชื่อ ชื่อเขาเฉยๆอุทยานแห่งชาติถ้ำปลาและ เอ๊ะน้ำตกผาเสือนะครับแต่จริงๆแล้วน้ำตกผาเสือต้อง ออกจากที่นี่ไปเนาะ อะไรโอ้อ้ายนี่คืออะไร
ที่ป่าออกไปอ่ะ
ฮะ
ที่ป่าออกไปอ่ะ
อุ้ยตรงนี้หลอนๆนิดหนึ่งเด้อ
เนี่ย เอ้ยเราเดินอ้อมไปทาง เนี่ยเอากล้องส่องลงไปเลยโคตรเยอะเลยอะไม่รู้
เอาคือมีแค่นี้เหรอถ้ำปลา
งานถ้ำปลาจุดไฮไลท์ของเขาอ่ะ คือตรงนี้แหละ
ฮะ
มันออกไปจากถ้ำเนี่ย
เดินมาสี่ร้อยเมตรเนี่ยนะ
อืมเนี่ยมาดูเนี่ย เนาะปลาเป็นฝูงเลยอะอย่างนี้น่ะ
โอ้พระพุทธเจ้า
ปลาหินพวง
เดี๋ยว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 
ลงไปดูเลย
เดี๋ยวให้ดู เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวถ่ายให้ดูเออเดี๋ยวเปิดเปิดเปลี่ยนเลนก่อนตรงนี้เนาะ
เปิดแฟลชแท้กัน อืม
โอ้โคตรเยอะเลย
ปลาอย่างก็ปลาพวงหินนี่กะ
ปลาหินพวงหรือปลาพวงหินอะไรไม่รู้
อ๋อ อ๋อ จื่อมันกะ
ลืมชื่อไปละ เออ เยอะดีเนี่ย นั่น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 โอ้
นี่แหละชื่อของปลาถ้ำปลา
เยอะเนาะ เออเนาะ
แล้วมันกินผักด้วยเด้อ
เอ้นี่
โอ้กินหมดเลย
<laughs>
โอ้ ให้อะไรเขาก็กิน
เอาไป
นี่ล่ะ โอ้โห
อ่า โอ
โอ้ปลาออก้มาจากถ้ำโอ้ตัวใหญ่ขนาด นู่น
อืม
โอ้นี่ก็ตัวใหญ่
ก็มีแค่นี้แล้วเนาะทำปลาไป
ใช่แล้ว
ออกก่อน
ที่มาของคำว่าถ้ำปลา <laughs>
<laughs>
มันรับประวัติเปิ้ลอะ
เออ มา ตรงนี้ก็เป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะ
น่ะประวัติดู ผู้ชมอ่านดูคนเดียว
อืม แหล่งศักดิ์สิทธิ์อ่าแหล่งน้ำศักดิ์สิทธิ์ถ้ำปลาเนาะ
อ่านดูเลยค่ะ
ประมาณนี้นะครับประวัติเนาะ
ประวัติ
โอเคไป โอ้ย
อ๋อน้ำตกต้องออกไปน้ำ
เดินมาตั้งไกล แค่นี้เอง
เดียวกัน
หืม สรุปแล้วน้ำตกผาเสือต้องแยกไปทางไหนนะ
ทางขวาแต่ที่ลุงนี่
ทางขวา
จะ
เอาไป จบข่าวเนาะ
มันคนละปีกัน